โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map The Mimic Chapter ที่ 4.3 กันแล้วนะครับผม
Almighty Push
นี่มันโตเลตื้อไต่ลัน
เขาเรียกว่าหมู่บ้านเลยนะ
ปื้มดวงจันทร์สีแดงปื้ม
เออ
วานุคุนิ
จันทร์สีส้ม
ดูคนนี้เออดูคนนี้
วานุคุ
มันวิ่งวิ่งไม่ได้อ่ะ
ได้กดชิปดูสิ
นั่นไงทางขึ้นวาโนะ
คุโมะนาคูเระ
อ๋อ
น้ำมีน้ำตกเลย
อนุอนุอนุ
อืม
ไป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 
<laughs>
รัน
ไอแฮป่าเถียนขึ้นทางไหนนะทางนี้เหรอ
ไป เอาไปไหนไม่ได้อะ
มึงขึ้นมาได้ทำไมปื้ม
ไม่ได้ทำ
<laughs>
เราเป็นวัยรุ่นโคเรฮะเราไม่ต้องปีนบันไดเออ
เริ่มขำชุดมึงจัง
chapter 3เรา
ไอ้ปื้ม
ปีบันได
ต้องทำอะไรนะ อามา เราต้องทำอะไรนะ
เออ
เออ
เอา
อ้าว
เอา
อันนี้ทำอะไรนะลืม
เฮ้ยวันนี้ไม่บั๊กแล้ว
อ๋อต้องจำรหัส
ชินโซซาเกโย
ต้องจำรหัส
วันนี้ไม่บั๊กแล้ว
2573 2573
573วันนี้พี่ไม่บั๊กแล้วนะ
ไปบักนี่
จะบิง
อ๋อบักบักอะไรอ่ะ
มองทะลุ
ฮะเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือเนี่ยประ
เห็นทุกอย่าง
ตูพวกเนี้ยกำแพงนี่คือมองไม่เห็นเลย เห็นแต่เสากับพื้น
อ๋อ โอ้
โอ้
เนี่ย
<laughs> แล้วกุญแจ
นี่เนี่ย
อยู่ไหนวะ
พี่นี่เอาผีเสื้อมาแล้วเนี่ย
ว้าย
เอาเปิดแล้ว
อะไรอะอะไร
อะไร
ได้มาแล้ว
อะไร
แล้วอันนี้ใครจำเลขอ่ะ
เฮ้ย
2573
โอเค
นำ
ชินโซซาเกโยนี่ชินโซซาเกโย
เดี๋ยวพิมพ์ในแชทนะ 2573
ใครก็ได้นำหน่อย
มาเจ็ดสามโอเค
ปื้มเชิญ
ไป
ปื้มเชิญเลยปื้ม
จริงเหรอ
เราจะมองหลังไว้นะ
เป็นหน้าที่ของเพนกวินไง
เองเดินหน้าเลยนะ
ใช่
เพนกวินจักรพรรดิไปเลย
เป็นกวินจักรพรรดิที่3
เพลงอ่ะเพลงเพลงเพลง
อะไรอะ มันมีวิทยุตรงนู้น
เพลง
อ๋อ
เอ๊ะนี่แน่ไงวิทยุเนี่ย
แก่แล้ว
เอาไปไหนตอน โอ้โหแดงเลย
วิทยุนี้อีกแล้ว
บาดแผลกลางความอายของนักดาบ
ยังไม่มาอ่ะ
อืมบาดแผลกลางหลังเป็นความแบบได้เป็นความอับอายของนักดาบ
ไปเลยอีกบานเดียว
เออ เออ
ข้าคือหนวดขาวยังไงล่ะ
เออ
อืม
โอ้โห
เฮียหลงโมโรอาโซโล
ไสยเวท อืม
เอาไปเลย
วันนี้นี่แหละ ระวังหลังดีๆนะบอกแค่นี้แหละ
อะไรอะ ใช่อะ
เรา ระวังหลังปื้มไม่ต้องปีด
2573
อะไรอะ
ตายแน่
ได้กุญแจแล้ว
ทำไมอ่ะตายแน่
อะไรอะอะไรอะ
วิ่ง
วิ่งวิ่ง
เฮ้ย
บอกแล้ว
นั่นแหละปื้มที่เราบอกว่าโมเดลมันดีอะปื้ม
โอ้ดี
บอกว่ามันสุดอะ
ดีจริง
นั่นแหละปื้มที่เขาปั้นโมเดลดีอะปื้มที่เขาทำกี่เดือนหลายเดือน
ไหนอะอ้อนอะไหนอะไม่เห็นมีเลย
หมดแล้วมีแค่นี้แหละ
บอกเราหน่อยไอ้ปื้มปิดประตูเลย
เอ้าไม่ได้เก็บกุญแจมากุญแจเก็บไม่ติด
อืม
อยู่กับพี่
โอเค เปิดเลย โอ้
ชนะละง่ายๆดีกว่า
เชี่ย
ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ตกใจหมด
วาร์ปแล้ว
อืมวับ
ว้าว
ทำไมเราไม่วาร์ป
เนี่ยตรงเนี้ยด่านสนุกมากสนุกมาก
โอ้ตรงนี้แหละปื้มสนุกปื้ม
จริงเหรอ
ใช่ปื้ม
โอ้
เราจะได้โอ้
ตกใจหมดปะโถเอ
เราจะได้เจ้อกับ
ย
ย
โชกุนปื้ม
งั้นงั้น
ท่านโชกุนโอนิปื้มลองเจอโอนิปื้ม
งั้นงั้นงั้น จริงเหรอ
โชกุน
เราต้องเก็บชุดเกราะต้องเก็บ
โอโรจิ
ปวดหัวเลย
ชุดเกราะของโอนิมาปื้มต้องเก็บชุดเกราะของโอนิมาเผา
มาส่ง มาใส่แล้วก็ไปใช่ไหม
เราจะแยกกันปะ
เอามาเผาปื้ม ไม่ต้องแยก
ไม่เอาไม่เอา
มันจะไวกว่านะ
ปื้มเก็บชุดเกราะแล้วก็มาเผาปื้มเผาตรงกลางต้องหาตรงกลางให้ได้
เอามาใส่ไม่ได้เหรอ
อืมก็มาเผาไม่ได้เอาใส่ไม่ได้
เราระวังอย่างเดียวพอระวังมันยืด
ลงมันยืดกันเลยปื้มถ้ายืดก็คือกดชิปวิ่งเลยนะปื้ม
ยืด โอเค ทำพื้นต่อ
ได้เลยหนึ่งอันได้เลยหนึ่งอัน
โอเคสวย
อะไรอะอะไรอะ
มันยืดมาแล้ว
ยืดไปเร็ว
ยืด
ปื้ม
ยืดอ่ะ
จักรพรรดิ
โอ้
ยืดโอ้โหมันยืดเลยตอนนี้มันยืดแล้ว
ตามหลังมาเลย
I am your fat ตายแล้ว
โอ้ย
พอได้หนึ่งอัน
เอาทำไมพี่ตายวะ
พอได้หนึ่งอัน
ปื้ม
สรุปมันยืดใส่ไข่วะเนี่ย
โอ้
ทำไมพวกคุณมากันก่อนเนี่ยทำไมมาถึงกันก่อนผมวิ่งนำหน้ามา
ทุกคน <chuckles>
วาร์ปไงพี่วาร์ปไงพี่มียืดพี่มียืด
ครับ
อืม
แล้วเอาชุดเกราะไปเผายังไง
โตเบิร์นได้หนึ่งแล้วใช่ไหมโตสวย
วันนี้หนึ่งแล้ว
ก็หาชุดเกราะที่มันแบบมีผีเสื้อแบบ บินอยู่ข้าง
ขอร้องขอร้องมากูเร็วขอร้อง
เอาโต
<chuckles>
ไหนวะ
ยังไงเนี่ย
ขอร้อง
ปื้ม เออ ตายกันไหมน่ะ
เนาะ ไม่ <chuckles>
เอาแล้วชุดเกาะอยู่ไหนอะ
อ้าวแล้วมันหายไปไหนอะ
เนี่ยเราเก็บชุดเกราะแล้วผม
เอา
ทำไมเมื่อ
เก็บชุดเกราะ
เก็บ
กี้มันวิ่งเข้าหาเองอะปีศาจวิ่งเข้าหาเองแล้วมันหายไปไหน
แล้ว
ใช่หายไปเลย
เนี่ย มาตรงนี้น่าจะรอดนะพี่ว่า
ไปเผาตรงไหนพี่
ต้องเอาไปเผาปื้ม
เผาตรงไหนอะ
เผาตรงกลางตามโตไปก็ได้
อะ ไปเลยไหม
ฮัลโหลทุกคนอยู่ไหนกัน
ฮัลโหลกลางปี
ขอร้องขอร้องขอร้อง
วิ่งเข้าไปเลยปื้
ไป
<chuckles>
ม
แล้ว
โตล่อมาเลยโตเราอยากรู้ว่ามันจะฆ่าเราได้ไหม
ไปแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวใครเบียด
ไปเผาไง
จะเบียดสิเดี๋ยวตก
ไปเผาไงอะ
ปื้มอย่าเบียด ปื้ม
อ่า
ถือวัสดุชิ้นมันนะปื้มถือไว้ถือไว้
อะไรอะ
ถือไว้แล้วก็เตรียมตัวกด E นะปื้ม
ใช่อะ
ต้องเผา
อ๋อ
ถือยังปื้ม
ไป
อ่ะ
ตามมาตามมา
เผาตรงไหนอะ
นั่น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 เอาไปเผาตรงนู้น
ปื้มตรงกลางไอ้ต้นไม้เนี่ยปื้มตรงต้นไม้ที่ไฟสีขาวอะกด E ต้องกด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
E ค้างนะปื้มรีบเผาแล้วก็รีบวิ่งเลยปื้ม กด E ค้างปื้ม
ระวังมันยืดก็พอแล้ว
เอาเรียบร้อย
อืม
โอเค
ยืดก็ไม่เป็นไรปื้ม
เขียนแล้วสามอัน
ตามมาสั่งมาแล้วสั่งมาแล้ว
ตรงนี้เก็บไปแล้ววะ
แม่งมาหากูแล้ว
เออ <chuckles> โดนแล้ว
อืม
มันอยู่ตรงไหนอีกอ่ะ
วิ่ง มาแล้ววิ่งมาแล้ว
โดนแล้ว
ทำไมเราอยู่รวม
อ่ะ
วิ่งติดเลย
กลุ่ม
เออ
เออ
โดนแล้วแตก
เอือ ปึ๊บสมัยที่
อุ้ย
โอ้เดี๋ยว
ละ
อุ้ยอุ้ย
มันมาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันยืดมันยืดมาแล้ว
ยูส
ผมยืดตามเข้าไปแล้ว
เท่มากซามูไรเท่มาก
เราอยู่คนเดียว
ไอ้
เท่ใช่ไหมปื้มบอกแล้วตรงนี้มัน
ไอ้พึ่งลองดู ลองข้ามไปกับพวกแกดูพึ่ง
อุ้ยมันยืดใส่ใครอ่ะ
โดนแล้วก็โดนแล้วอ่ะ
มันยืดใส่ใครอ่ะ
เท่มาก
พี่ตามพี่มันตามพี่มันตามพี่ตามพี่
ไม่
กูเจออีกแล้ว
เอ้าเอ้า
ไม่ ไม่นะ
เอ้า มาจำสแกมพี่วอดีทีนี้
ไม่นะ
double kill เลย
เจอสองชิ้นอ่ะ
เออ
เรียกกูเดินมาโง่ๆแล้วมาเจอทีนี้ตายคน
อ่ะทางนี้ดีวะ <laughs>
โดน
ปื้มเจอสองชิ้นตัวอยู่คนเดียว
โอเค มากเราหาไม่เจอเลย
เราหาที่ไปไม่เจอ
ซามูไรเท่มาก
โอ้ยืดแล้วมันยืดแล้วมันยืดแล้ว
มัน
มันยืดใส่ใครนะ
มันยืดปื้มมันยืดมันยืดใส่เรา
โอเค
มันยืดแล้วปื้ม
เราหาใครไม่เจอเลย
ยืดที่เรา
เยี่ย
<laughs>
ผมหายืดแล้ว
เอาพี่มันยืดใจผมอ่ะเอา
โอ้
เอาแล้วทำไมไฟเทียนไม่ติดอ่ะ
โอ้ยเอี้ยวมึงรักกูขนาดนั้นเลยเหรอไม่ต้องมาได้เพื่อน
คือ
ขอร้องกูตายละ ขอร้องเพื่อนซี
เฮ้ยเฮ้ยยืดมันยืดใส่อีกแล้วโอ้โห ไอ้ทุกวันนี้มันฉลาดขึ้นว่ะ
เผาอีกอันนึง
2 ไอคิว
มันวิ่งมาดักหน้าเลย
ไปแล้ว
เผาอีกอันนึง ชิปแล้ว
เจอสุดท้ายเจอสุดท้ายเจอสุดท้ายแล้วเจอสุดท้ายแล้ว
ชิปแล้ว
เจอยังเจอยังเจอยังได้ยังเจอยังเจอยัง
โอ้
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เจอแล้วแต่ว่าหาทางไปไม่เจอ
เราเจอซามูไร
หาทางไปไม่เจอ
จ็อกกี้เมื่อกี้ซามูไรเพิ่งผ่านไป
นั่นแหละมันอยู่นั่นอ่ะ
โอ้นั่นไง
ไปถอนเลยมะ
มันก็จะยืดใส่เราต่อ
ถอนได้หรอ
อืม
ปื้มวิ่งมาปื้มทางนี้ถูกแล้วปื้มเดี๋ยวเราเอาผีมาปื้ม
เฮ้ย เอา
พอแล้วพอแล้ว
ตรงนี้ ปื้มเร็วๆปื้ม เผาเร็ว
บายบาย
ยี่
ง่ายจังวะ
ว่า
เย้วาร์ปแล้ว
อีซี่
ยี่
ให้แปลได้ปะ
ซีซี มันชื่ออะไรนี่
My name is
อ่านชื่อไม่ออก
โออะไรไม่รู้ I'm your great
Great Grandfather
grandfather
ปู่ ชื่ออะไร
ปู่ที่ดี
อ่า
เหมือนกราฟไหมนะ
ไปดู
นานมาแล้วไอเมดอาราโก
อืม
มีลูกสาว แล้วก็เทิร์น บัตรไลน์สายเลือด
อืม
ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก
ปื้มช่วงเวลาต่อไปนี่แหละปื้มจะเป็นช่วงเวลาที่มันที่สุดแล้วปื้ม
จริงเหรออุ้ยด้วยปาน
ยังไง
ปราณสีขาว
ดาบดำ
ปานปานวายุ
ดาบ
ปราณปราณไฟขาวปื้มปราณเพลิงขาว
เฮ้ย ไม่ใช่
นี่มันดาบเอ็นมะ
ได้เวลาใช้ปราณเพลิงขาวแล้วปื้ม
ไม่สปอย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเรากันด้วยนะฮะถ้าอยากดูคลิปอื่นๆก็เข้าไปดูในช่องกันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ